วัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ก็กลับมาพบกับเซลล์แอนนี่กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แอนนี่อยู่ที่มิตซูพระนครสาขาสายไหมนะคะ วันนี้มาป้ายยาคุณผู้ชมเหมือนเดิมนะคะ ก่อนทำการส่งมอบลูกค้าในวันพรุ่งนี้นะคะแอนนี่จะมารีวิวในส่วนของชุดแต่งรอบคันทั้งภายนอกและภายในให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะคะอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นข้างหลังของเซลล์แอนนี่นะคะ นี่คือพี่ Xpander Cross HEV นะคะ ในรุ่นของ Hybrid นะคะ วันนี้มาในธีมสีขาวมุกนะคะ คันนี้ลูกค้ามาจากจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะโลโก้ Xpander Cross นะคะ ตัวนี้เป็นสีดำเงานะคะ เพื่อที่ให้เขา match กับตัวรถสีขาวนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะในส่วนของกล้องรอบคันที่กำลังฮิตฮิตตลอดกาลเลยนะคะ จุดแรกจะอยู่ที่กระจังหน้านะคะ จุดที่ 2 และ 3 จะอยู่ที่กระจกมองข้างด้านซ้ายและขวานะคะ ส่วนจุดที่ 4 จะอยู่ด้านหลังตรงฝาท้ายตรงกรอบป้ายทะเบียนนะคะ และชุดแต่งที่คุณผู้ชมกำลังรับชมอยู่ตอนนี้นะคะ นี่คือชุดแต่งของ Sport Rider M นะคะ อันนี้เป็นทรง V1 นะคะคุณผู้ชม ซึ่งจะเป็นทรงที่มาพร้อมกับไฟ Daylight ตรงสเกิร์ตแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัดขลิบสีแดง ซึ่งชุดแต่งสเกิร์ตคุณผู้ชมสามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้เป็นขลิบแดงหรือขลิบสีฟ้า แต่ถ้าขลิบสีฟ้าเขาก็จะบ่งบอกว่ารถคันนี้เป็นไฮบริดนั่นเองนะคะ นี่จะพาคุณผู้ชมมาชมความสวยด้านข้างกันบ้างนะคะ ก่อนอื่นอันนี้ขอเริ่มต้นในส่วนของนี่เลย ราวหลังคานะคะ สีดำนะคะ ที่ match กับตัวรถสีขาวมาก คิ้วกันสาด Xpander นะคะ ทั้งหมด 4.4 ตำแหน่งนะคะ ฟิล์มเซรามิกนาโนนะคะ เป็นของแบรนด์ Ultimate นะคะ อันนี้เป็นเซรามิกแท้ 100%นะคะ ตัวนี้รับประกันอยู่ที่ 10 ปีนะคะ และกล้องรอบคันอย่างที่อันนี้เกริ่นไปก่อนหน้านี้ว่า จุดที่ 2 และจุดที่ 3 เขาจะอยู่ที่กระจกมองข้างด้านซ้ายและขวานั่นเองนะคะ ไหลมาเลยค่ะ ในส่วนของเบ้าครอบมือเปิดนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นลายเครปล่านะคะ คุณผู้ชมเห็นไหม เขาจะเป็นสี่เหลี่ยมเป็นแบบว่า ลายๆแบบนี้ดูสวยนะคะ แล้วก็ มีคำว่า Xpander HEV นะคะ ตัวนี้เป็นสีฟ้าบ่งบอกว่ามันคือไฮบริดนั่นเองนะคะ ในส่วนของชุดแต่งสเกิร์ตนะคะ ด้านข้างของทรงไรเดอร์นะคะ พี่เขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นสีขาวสีดำแล้วก็ตัดด้วยคลิปสีแดงก็จะมีลูกเล่น ทำให้ตัวรถของเราดูสวยดูพรีเมียมดูงดงามนั่นเองนะคะมาเรามาดูความสวยของชุดแต่งสเกิร์ตทรงไรเดอร์นะคะ ด้านหลังของพี่เขานะคะ ก็จะเป็นท่อสี่เหลี่ยมคู่แบบนี้นะคะ ที่มาพร้อมกับลูกเล่นต่างๆ นานา มีสีดำสีขาวตัดคลิปด้วยสีแดงนะคะ ที่มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลังทั้งหมด 2 จุดนะคะ จุดแรกจะอยู่ที่ด้านซ้ายมือของแอนนี่นะคะ จุดที่ 2 จะอยู่ด้านขวามือของเซลล์แอนนี่นั่นเองนะคะ และกล้องรอบคันจุดสุดท้ายนะคะ จะอยู่ตรงนี้เลยตรงกรอบป้ายทะเบียนนะคะ หรือตรงกล้องถอยหลังนั่นเองนะคะ แล้วก็รถคันนี้นะคะ ลูกค้า request ว่าขอติดตั้งในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้าได้ไหม ติดตั้งได้นะคะ เดี๋ยววันนี้แอนสาธิตแค่ในส่วนของ step จากการกดจากฝาท้ายนั่นเองนะคะ ซึ่งลูกค้าเลือกเป็น 3 step step แรกจะกดจากรีโมทนะคะ step ที่ 2 คอนโซลด้านหน้าขวามือคนขับนะคะ แล้วก็ step ที่ 3 ก็คือจะกดจากฝาท้ายเหมือนที่แอนนี่ให้ดูเมื่อสักครู่เนาะมาค่ะ ต่อมาในส่วนของกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหลังนะคะแอนนี่ก็ยังคงให้คุณลูกค้าเหมือนเดิมนะคะ ในส่วนของโช้คฝาท้ายตรงนี้แอนนี่ก็คืนให้คุณลูกค้านะคะ ไม่เก็บไว้คืนจ้า ฝาท้ายให้นะคะ พรมปูให้ทั่วทั้งคันนะคะ ลูกค้า request เป็นสีดำด้ายดำนั่นเองนะคะ พรมที่แอนนี่ให้เป็นพรมเกรดดีเกรดพรีเมียมสั่งตัดโดยตรงจากโรงงานนะคะ เป็นแบรนด์ Star Navy นั่นเองนะคะ ความหนาระดับ 3 ชั้น ลดหมดปัญหาเรื่องกลิ่นหมดปัญหาเรื่องรอยขีดข่วน ขออย่างเดียวอย่าเอาคัตเตอร์ไปกรีดนะจ๊ะ มาเรามาชมในส่วนของภายในกันต่อเลยแล้วกันนะคะ ในส่วนของภายในแอนนี่ขอเริ่มต้นในส่วนของจอเพดานกลางขนาด 14 นิ้วนะคะ ที่มาพร้อมกับไฟ backlight ถนอมดวงตา ซึ่งไฟจะมีอยู่ 2 แบบไฟสีฟ้าตัวนี้คือไฟ backlight นะคะ ก็คือเอาไว้สำหรับเปิดดูเนาะเป็นการถนอมสายตา แล้วก็อีกไฟหนึ่งนะคะ จะเป็นในส่วนของไฟสีขาวแบบนี้ถ้าเราเปิดอ่ะมันจะแยงตาเราเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราปิดและเปิดเป็นไฟตัวนี้แทนนะคะ อันนี้เป็นจอเพดานกลางขนาด 14 นิ้วนั่นเองนะคะ ต่อมาในส่วนของพรม 5D อย่างที่อันนี้เกริ่นไปก่อนหน้านี้นะคะ เป็นสีดำด้ายดำปูให้ทั่วทั้งคันนะคะ แล้วก็ผ้ายางปูพื้นทั้งหมด 4 ชิ้นนะคะ ต่อมาในส่วนของ scuff plate นะคะ อันนี้เป็น scuff plate แบบ 2 ชั้นนะคะ อันนี้ติดตั้งทั้งหมด 4.4 ตำแหน่งจ้า ในส่วนของด้านหน้ากันต่อเลยนะกันนะคะ ในส่วนของด้านหน้าอันนี้ขอเริ่มต้นในส่วนของกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้านะคะ มีด้านหน้ามีด้านหลังให้เรียบร้อยนะคะ ต่อมาในส่วนของจอหน้านะคะ อันนี้จอหน้าเป็นจอหน้า Android ขนาด 13.3 นิ้วนะคะ ที่มาพร้อมกับฟังก์ชันต่างๆ นานานะคะ และรถคันนี้ได้ทำการติดตั้งกล้องรอบคันเนาะเดี๋ยวแอนจะสาธิตให้ดูนะคะ นี่คือหน้าจอการทำงานปกติของพี่เขานะคะ กล้องรอบคันคุณผู้ชมเห็นไหม ตรงนี้ 360 คุณผู้ชมสามารถกดเข้าไปได้เลยนะคะ ซึ่งตอนนี้กำลังแสดงในส่วนของรูปแบบ 3D 3D อะไร 3D เป็นแบบนี้เป็นรูปจริงนะคะ ให้ดูด้านหน้านะคะ ซึ่งแอนนี่มั่นใจแล้วแหละว่าคุณผู้ชมรู้แล้วว่าหลักการทำงานของพี่เขาทำงานแบบไหนเนาะ แล้วก็ต่อมาแบบ 2D ก็จะหมุนติ้ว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 แบบนี้เลยนะคะ ดูดิไฮเทคไหมมีเปิดประทุนด้วย <laughs> เหมือนกันนะคะ ไม่มีอะไรที่แตกต่างกันเนาะกับตรงนี้นะคะ ต่อมาในส่วนของแอปพลิเคชันข้างในมีอะไรบ้าง คุณผู้ชมเข้ามาตรงนี้เลยนะ นี่คือหน้าตาแอปพลิเคชันของพี่เขานะคะ ก็จะมีทั้ง Google Chrome มี Play Store นะคะ มีข้อมูลต่างๆ มี YouTube มี Map ให้นะคะ ตรงนี้คุณผู้ชมก็สามารถเข้ามาเล่นได้เนาะ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของ Netflix นะคะ แล้วก็ในส่วนของแอปพลิเคชันกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้าด้านหลังนะคะ คุณผู้ชมเห็นไหมชื่อแอปพลิเคชันนะคะ จิ้มเข้ามาได้เลย พี่เขาก็แสดงในส่วนของการบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้านะคะ ซึ่งรถคันนี้อันนี้ทำการติดตั้งระบบ ADAS หรือระบบ ADAS ให้กับคุณผู้ชมด้วยนะคะ นี่คือเขายังทำงานอยู่นะ ถ้าเขาเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ ระบบ ADAS มีไว้ทำไม อันนี้มันเป็นระบบเชิงป้องกันนั่นเองนะคะ เอาไว้แจ้งเตือนเราเวลาที่เราจะออกนอกเลนซ้ายหรือขวานะคะ หรือไม่ก็ขับใกล้คันหน้ามากเกินไป พี่เขาก็จะแจ้งเตือนขึ้นมาในรูปแบบภาพและเสียง แต่ถ้าคุณผู้ชมรำคาญนะคะ สามารถปิดได้นะคะ ตัวนี้มันเปิดมันปิดได้เนาะ ข้างหลังทำยังไง แตะหน้าจอหนึ่งครั้งพี่เขาก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ กดที่กล้องหน้าหนึ่งครั้ง นี่คือเขาจะแสดงให้เห็นในส่วนของกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหลังนั่นเองนะคะออกต่อมา หน้าจอตรงนี้นะคะแอนนี่ได้ทำการเซตระบบคำสั่งเสียงให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะคำสั่งเสียงยังไง คุณผู้ชมเห็นไหมที่พวงมาลัยนะคะเขาจะมีปุ่มเหมือนคนพูด speak ออกมาตรงนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถกดค้างไว้หนึ่งครั้งแล้วก็สั่งอย่างที่แอนนี่จะพูดต่อไปนี้นะคะ Hey Google เปิด YouTube เขาก็จะเปิด YouTube ขึ้นมานะคะ ต่อมาแอนก็จะกดอีกหนึ่งครั้ง และก็ให้เขาเปิดเพลง โอเค Google เปิด YouTube เพลงมินตาอินทิรา เขาก็จะแสดงหน้าตาขึ้นมาประมาณนี้นะคะ คือไม่ว่าเราจะไปไหนไม่ว่าเราจะเดินทางเราก็สามารถบอกพี่เขาได้เลยว่าจะไปปั๊มน้ำมันนำทางไปนู่นไปนี่หรือจะไปไหนก็สามารถกดฟังก์ชันตัวนี้นะคะกดค้างแล้วก็พูดนะพี่เขาก็จะแสดงขึ้นมาเลยนั่นเองนะคะมาก็จะเป็นในส่วนของไฟส่องเท้าคู่หน้าแบบ LED นั่นเองนะคะนี่คือพรมนะคะเป็นแบรนด์ Star Navy เป็นพรมเกรดพรีเมียมมาตรฐานจากโรงงานเลยนะจ๊ะ scuff plate ก็ทั้งหมด 4.4 ตำแหน่งนะคะมานะคะ อย่างที่แอนนี่เกริ่นไปก่อนหน้านี้นะคะว่า จุดเปิดฝาท้ายไฟฟ้าอีกจุดหนึ่งนะคะจะอยู่ตรงคอนโซลหน้าขวามือคนขับนะคะคุณผู้ชมกดค้างไว้นะคะแล้วเขาก็จะทำงานแบบนี้เลยนะคะแล้วก็เวลาปิดยังไงนะคะกดค้างเหมือนเดิมนะคะกดค้างที่ปุ่มนะคะแล้วเขาก็จะมีเสียงติดแล้วเราก็ปล่อยมือได้เลยนั่นเองนะคะคุณผู้ชมหลังจากที่ได้ชมความหล่อความสวยความเท่ของพี่เขารอบๆคันทั้งภายนอกและภายในไปแล้วสวยไหมสวยเนาะ รถคันนี้นะคะทั้งหมดทั้งมวลมีอยู่2อย่างนะคะที่ลูกค้าขออัปเกรดนะคะ1คือฝาท้ายไฟฟ้า3 step นะคะ2ก็คือจอเพดานกลางนั่นเองนะคะนอกเหนือจากนั้นเป็นแคมเปญที่แอนนี่จัดให้กับคุณลูกค้านะคะคันนี้ลูกค้าดาวน์ที่ 25% นะคะใช้ดอกเบี้ย 0% อยู่ที่ 4 ปีนั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถครอบครัวที่จะพาครอบครัวไปเที่ยวในช่วงสงกรานต์นี้นะคะแอนนี่แนะนำนี่เลยค่ะในส่วนของรถ Xpander Cross HEV นะคะไม่ว่าจะเป็นทั้ง Cross และตัว GT นะคะตอบโจทย์คุณผู้ชมแน่นอนนะคะแคมเปญของแอนนี่ก็ยังมีนะดาวเริ่มต้นที่ 49,000 บาทนะคะหรือจะเลือกรับดอกเบี้ย 0% อยู่ที่ 4 ปีนะคะหรือจะเลือกรับชุดแต่งของแถมแบบ full option เพียงแค่คุณผู้ชมแจ้งความปรารถนาของคุณผู้ชมมานะคะว่าต้องการแบบไหนนะคะ add ไลน์มาคุยหรือโทรมาสอบถามแอนนี่ได้เลยนะคะก่อนจะจากกันไปวันนี้แอนนี่ขอฝากช่อง YouTube ของแอนนี่ด้วยนะคะจะมีด้วยกันอยู่2ช่องนะคะเลือกชมได้เลยว่าจะชมช่องไหนนะคะช่องแรกคือช่องมิตซูสายไหม by เอกโปรแรงนะคะช่องที่2ก็จะเป็นช่องมิตซูโปรแรง by เซลแอนนี่นั่นเองนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆ EP หน้านะจ๊ะแล้วก็ช่องเพจนะคะก็จะมีอยู่2ช่องทางก็คือเพจมิตซูป้ายแดงโปรแรงๆ by เซลแอนนี่นะคะแล้วก็อีกเพจหนึ่งก็คือซูสายไหม by เอกโปรแรงนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมมากๆนะคะที่สละเวลามารับชมแอนนี่ในวันนี้ไว้เจอแอนนี่คลิปหน้า EP หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
มาตรฐานใหม่รถยนต์ไฮบริด สัมผัสพลังใหม่ ความรู้สึกใหม่ New Mitsubishi Xpander และ Xpander Cross HEV.
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.